ทุกคนข่าวที่กำลังมาแรงมากครับ คือ จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ ซึ่ง ซี เค ก็พยายามดูว่าเขาทำอะไรได้บ้างเนาะแต่หนึ่งในอย่างที่ไอรู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดอะคือคลิปที่ จี พี ที เขาติวเตอร์ลูกชายของคาน ซึ่งคือเจ้าของของ Khan Academy ซึ่งโจทย์ของคุณคานครับก็คือบอกว่า เฮ้ย AI ลูกผมผมอยู่ตรงนี้ อยากให้คุณอะติวเตอร์ลูกผมหน่อยเรื่องเกี่ยวกับ geometry อย่าให้คำตอบนะ พยายาม make sure ว่าเขาอะเข้าใจว่าโจทย์คืออะไร แล้วเขาเข้าใจว่าแก้ไขปัญหายังไงจริง ๆ ซึ่งอันเนี้ยต้องใช้ human touch เยอะมากๆ เรามาดูกันว่า AI ทำได้ยังไงบ้าง
Now, looking at the triangle, which side do you think is the hypotenuse?
I think it might be this one, but I really am not sure. This side A C.
คือมันโหดตรงนี้ว่าลูกชายเขาอะวาดบนจอ และเขารู้ว่าเขาวาดตรงไหนบนจอ มันเหมือนกับครูคนนี้มันอยู่ข้างๆเลยอะนี่ครับคือลูกชายเขาแบบก็ตอบผิดเนาะ
You're close.
แล้วเขาก็บอกว่า
Actually, side A C is called the adjacent side to the
คุณใกล้เคียงมาก มันยังไม่ถูก ต้องแล้วแบบที่สุดยอดที่สุดของ AI ตัวนี้คือเขาแบบเหมือนกับติวเตอร์จริงๆแล้วค่อยๆไกด์เหมือนกับเขารู้ว่าเรายังไม่เข้าใจและเรายังไม่เข้าใจเป็นเพราะอะไรอะผมว่า AI ตอนนี้มันพัฒนาเร็วมากเนาะแล้วมันกำลังมาแรงมากๆแล้วทุกโมเดลที่ OpenAI มีออกมา มันฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือยังไม่รวมถึง Google Gemini เนาะที่มีฟีเจอร์ใหม่ๆตลอดเวลา ก็ถ้าเราเป็นธุรกิจบริการวันนี้ เราต้องเริ่มคิดนะครับ เพราะถ้าเราไม่เริ่มคิดตรงเนี้ย AI ก็มีสิทธิ์มาทดแทนสิ่งที่ที่เราเคยคิดว่าทดแทนไม่ได้โดยคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณเป็นธุรกิจที่ยังรู้สึกว่าเข้าไม่ถึง AI และคุณอยากจะ catch up to the AI trend มากขึ้นนะครับ Fastwork เรามีหมวดที่ปรึกษา AI ครับที่สามารถช่วยคุณได้